ไม่จ้า
จ๋า
มาแล้วจ้า
อ้ายอิน มื้อเนี่ยอย่าให้น้ำท่วมเฮียอีกเด้อ
จ้า หืม แม่งน้องบาดนี้น้ำท่วมเหือ
ถ้าน้ำท่วมเฮียเฮียมันก็ล่มนั่นเด้
อุ้ยโอ้ไม่คือมุกหลายแล้ววะสงสัยมื้อนี้อ้ายสิจัดหนักให้ใหม่ละมั้งหืม
อ้ายอินอย่าปากแห้ง น้องลินน่ะนอนอยู่ห้องทางข้างเนี่ยถ้าน้องลินได้ยินน่ะอายน้อง
จ้าเดี๋ยวอ้ายเสียเสียงแค่จุ๊กจิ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 ๊ก จ้า
ไอ้อินน่ะ ไอ้อิน
เล่นเอามาแล้วสิ
พี่อ้ายพี่อ้ายเอื้อยมาให้เอาของมาให้
เออมาอยู่พอดี มาจะได้อย่างมาให้อ้ายกินน้อมือนี่โอ้ มาพอดีหิวพอดีเลยป่ะ โอ้
อัน ไออิน
จ้ะ
ลินมีเรื่องสงสัยไหม แต่ว่าลินน่ะบ่กล้าถามเอื่อยไม่ย่านเอื่อยไม่แล้วว่า
ถามว่าอย่าง
กะเมื่อคืนตอนดึกๆอ่ะลินอ่ะกำลังสิหลับแหมแต่ว่าเสียงหยังมันดังมาจากห้องเอื่อยไม่ดังดังหายหายดังมาทั้งคืนเลย
เสียงมันเป็นแบบใดเด่น
เสียงมันดังประมาณ จุกจิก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 อีหยังประมาณนั้นแหมแล้วก็ก้อนเสียงนี่มันสิหายไปอ่ะมันลงท้ายด้วยอัน คือจังเสียงเบิดแห้งนี่แหม
คือเสียงคือมันเป็นเสียงจิ้งหรีด แต่ว่าเป็นเสียงที่ฟังหาฟังยากขนาดนี้ปีหนึ่งมันสิได้ยินอยู่เทื่อหนึ่ง
โอ
เออ้
ย
ขนาดเมื่อคืนนี่อ้ายอะแอบฟังอยู่เบิดคืนหมดเลย เพราะว่ามันหาฟังยากนะ ถ้าบ่มีบุญอีหลีเนี่ย บ่ได้ฟังมันดอก
โอ้ยอีหลีติอ้าย
อีหลีหั่นแหล้วเนาะ ถ้าลิ้นอยากฟังเด้อเดี๋ยวอ้ายสิพาฟังได้คืนนี่ เดี๋ยว อยากฟังบ่ล่ะ
อีหลีติอีหลีติอยากฟังอ้ายอยากฟัง
เอาจังซี่เด้อ ถ้าลิ้นอยากฟังเด้อถ้าหลังอาบน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวลิ้นเนี่ยไปท่าอ้ายอยู่หน้าห้องน้ำแหละ เพราะว่าอ้ายคิดว่ามันต้องอยู่หน้าห้องน้ำแหละมันต้องอยู่นั่นละมีแน่นอน
จ้าจ้าเดี๋ยวน้องอาบน้ำแล้วๆอ่ะกระถาอยู่นั่นเนาะ
เออจ้าจ้าจ้าได้
โอเคจ้ะ
อ้ายกินข้าวก่อนหิวข้าวแห้ง
โอเคจ้ะอ้าย